สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเลยมาเลย ครบหรือยัง โอ้ ไอ้นั่นไม่ใช่นะฮะนั่นทีมงานของเรานะฮะ อ้าวเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทักทายแนะนำตัวแล้วก็บอกความรู้สึกกับงานวันนี้ของเราหน่อยดีกว่า
ครับผม
ครับ
ก็สวัสดีครับผมน้ำแข็ง AF7 ครับ สวัสดีครับผมต้น AF7 ครับ
โอ้ยไม่มีการยอมกันเลยเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับผมปอ AF7 ครับ
สวัสดีค่ะนิว AF7 ค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
สวัสดีค่ะเกม AF7 ค่ะ
ไม่ธรรมดาเอาต่อ
คนสุดท้ายแล้วอย่าให้เสียงเบาลงนะครับ
คนสุดท้ายเดี๋ยว มา
สวัสดีครับบอส AF7 ครับ
เอา เฮ้ยเดี๋ยว เราเบาๆก่อนเพราะเดี๋ยวรปภจะมาลากเราไปนะครับผมดูแลความสงบเรียบร้อยกันด้วย
ครับครับ
วันนี้น่ารักมากๆคือมาเชียร์กันครบทุกคนเลย
ครับ นะฮะแล้วพูดถึงเมื่อกี้มีการให้เขียนชื่อกันเหมือนกติกาทุกครั้งที่เกิด Hot Live Studio ขึ้นนะครับเพื่อ
ครับผม
ที่จะชิงนะครับของที่ระลึกจากเหล่าศิลปินด้วยนะครับวันนี้
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยมาคนละชิ้นเลยแนะนำกันหน่อยดีกว่าว่าของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำแข็งเอาอะไรมาฝากครับวันนี้
ครับ
ก็เป็นเสื้อครับเก่าๆตัวหนึ่งแต่ผมใส่บ่อยเหมือนกัน
ใส่จริงใช่ไหมตัวนี้
ใส่จริงครับใส่มาแล้วครับเป็นเสื้อคณะด้วยครับ
ซักหรือถามว่าซักหรือยัง
จะซักสิพี่ มันเน่าเร็ว
นึกว่าอยากให้แบบได้กลิ่นไง มี
ผมไม่ถูก
ไอ้เดี๋ยวอยากให้เขาถูไหม
เงียบเลยไม่อยาก
เอาไม่เอาดีกว่าเอาใหม่ๆดีกว่าเดี๋ยวเราลุ้นกันช่วงท้ายนะครับผมตอบมาเลยครับวันนี้เอาอะไรมาฝากครับ
ครับครับ
เป็นเสื้อแม็กกี้นะครับใส่ในบ้านเอฟครับ
อ๋อ วันนี้เอามาให้
ซักก็เหมือนกัน
ซักเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอช่วงท้ายนะฮะเดี๋ยวได้แจกกัน
คุณปอครับคุณปอครับ
คุณปอครับคุณนี่ชื่อนี่ไม่เป็นมงคลเลยนะฮะ
เฮ้ย พี่บอ
ผมขอโทษอ่ะ present เลยครับมีอะไรฮะ
เป็นแว่นครับเป็นแว่นที่พี่มาร์คให้ก่อนออกจากบ้านครับ
อ๋อ แล้วยังไงครับคือไม่เอาแล้วเลยจะมาให้แฟน
ครับ คือแบบแว่นนี้ก็อยู่ในบ้านมา3 เดือนเลย
อ๋อ อยู่กับมันมานานเบื่อแล้ว
มันมีความขลังใส่มาหมดแล้วน้ำแข็งทุกคนเนี่ยหยิบมาใส่กันหมดแล้วต่อไปจะเป็นคิวของคุณใครจะได้ไปเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ครับครับครับ ครับต่อไปครับ
นะครับผมสวัสดี ฮัลโหลสวัสดีจ้า
พี่บอก
เอ้า present ของเลยครับ
ของหนูเป็นผ้าพันคอที่แม่ถักให้นะคะ แล้วก็ใช้แล้วค่ะ ค่ะ แต่ก็ยังใหม่อยู่ค่ะ แล้วก็ซักแล้วด้วย
ค่ะ อ๋ออากาศมันเริ่มไม่หนาวแล้วค่ะหนูก็เลยไม่ได้ใช้ต่อนะ
เดี๋ยวไปเกาหลีค่ะต้องใช้ค่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็ถือว่าพิเศษเอามาแจกให้กับแฟนๆคลับวันนี้แต่ที่สำคัญก่อนที่จะถึงเกรฟเอาหมีตัวเองมาดมแล้วว่าเหม็นป่าวะ
ครับครับ
เฮ้ยทำไมต้องเอาหมี ตุ๊กตามาดมทำไม
มันเหม็นมาก ค่ะก็คือตุ๊กตา
ยังไงครับตัวนี้
ตุ๊กตานี้คือเพื่อนค่ะเพื่อนรักให้แล้วก็แบบ มันเก่ามากแล้วคือมันอยู่ตั้งแต่ตอนม.1
ครับ ตั้งแต่ม .1 ขอพิสูจน์กลิ่นได้ไหมฮะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว
คุณปอนเราพิสูจน์กลิ่นว่าโอเคไหมฮะ ดูสังเกตว่าคุณปอนดูกล้าๆกลัวๆมาก
เฮ้ยมันก็ยังใช้ได้นะพี่โบลอง
เฮ้ยยังหอมอยู่ยังหอมอยู่
ยังหอมอยู่ยังหอมอยู่
ไม่เหม็นไม่เหม็นเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วอะไรมาฝากครับ
ครับผมก็เป็นหน้ากากที่เอาไว้ใส่เต้นครับผม
นี่หน้ากากโรคจิตเลยนะฮะ
ครับ
ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหน้ากากแฟนซีเป็นหน้ากากแฟนซีครับครับ
เอาเหรอมัน มีที่มาที่ไปในหน้ากากอันนี้
ก็เป็นหน้ากากของวงเต้นที่ชอบวงเลยชื่อวงจับบ้าวอกกี้ครับผม
ครับผมอ๋อเขาจะใส่อันนี้เต้นเป็นประจำเลยใช่ไห
อ๋อ
ใช่ครับผม
มหายากนะแบบนี้เท่มากๆด้วย
อ๋อ แล้วเวลาเราเต้นเราก็ใส่ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อแต่วันนี้เราจะมาแจกกับแฟนคลับของเรา
แล้วนี่ซักยังอ่ะ
ฮะ ถ้าหมีไม่ซักเดี๋ยวนี้คงไม่ซักหรอกนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันช่วงท้ายแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ของรางวัลอะไรกันไปบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันตอนนี้เรายังมีเพลงเพราะๆมาฝากกันด้วย
โอเค ครับผมนะฮะ
นะครับ
วันนี้ก็ถ้าสมมติว่าใครเหนื่อยนะครับหรือว่าหมดแรงเนี่ยสามารถมาชาร์จพลังสดชื่นกับโค้กที่บูธโค้กของเราด้านซ้ายมือของผมได้นะครับ
ครับผม
กับโค้กขนาดใหม่นะครับ 450 มิลลิลิตรนะครับที่โค้กบูธนั่นเองครับเปิดโค้กซ่าชาร์จพลังสดชื่นกันได้ด้วย
ได้เลยครับผมส่วนตอนนี้ครับได้เวลาที่เราจะมาฟังเพลงเพราะๆจากเหล่า
นะครับ
AF7 กันแล้ว
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บของรางวัลของทุกคนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราทิ้งที่ตรงนี้ให้กับน้ำแข็งเขาก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้ที่เหลือเนี่ยลงไปพักข้างล่างก่อน
ครับผม
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ AF7 ทุกคนในวันนี้ด้วยครับ
ครับ
ไปน้ำแข็งตอนนี้เป็นคิวของน้ำแข็งแล้ว
ได้ครับ
น้ำแข็งจัดเต็ม